ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้คงต้องติดตามเรื่องของแผนในการบริหารจัดการน้ำหลังจากเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในปี 2559 นะครับในขณะที่เกษตรกรต่างรอคอยการทำนาหากเป็นไปตามที่คาดการไว้ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าในปีนี้ฤดูฝนจะมีฝนมากกว่าปีที่แล้ว 10-20% นะครับโดยในปีนี้กรมชลประทานนะครับออกมาระบุนะครับว่าเมื่อฝนตกลงมาครับก็จะต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ให้ได้เป็นปริมาณที่มากที่สุดภายในเขื่อนหลักๆนะครับทั้ง 4 แห่งครับจาก 33 แห่งนะครับหากมาดูแล้วนะครับสำหรับในเขื่อนภูมิพลนั้นณเวลานี้มีปริมาณน้ำอยู่ทั้งสิ้น 4,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับปริมาณน้ำที่สามารถใช้การได้จริงมีเพียงแค่ 252 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเป้าหมายของการกักเก็บน้ำของเขื่อนภูมิพลที่เป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับจะต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ให้ได้ 8,000 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ในขณะที่อีกเขื่อนใหญ่สิริกิติ์ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ถือเป็นอีกเขื่อนหนึ่งที่มีการกักเก็บน้ำเอาไว้ถ้ามาดูแล้วในช่วงของฤดูฝนตั้งแต่เข้าสู่ฤดูฝนที่ผ่านมานะครับเขื่อนสิริกิติ์เริ่มมีสัญญาณที่ดีครับเพราะว่าณเวลานี้ปริมาณน้ำที่ไหลลงเขื่อนสิริกิติ์นั้นมากกว่าน้ำที่ระบายออกในแต่ละวันครับณเวลานี้จะเห็นว่ามีปริมาณน้ำที่กักเก็บเอาไว้ 3,614 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่า 38% นะครับแต่ปริมาณน้ำที่ใช้การได้จริง 767 ล้านลูกบาศก์เมตรเป้าหมายของการกักเก็บ 6,500 ล้านลูกบาศก์เมตรครับส่วนเรื่องของเกษตรกรที่ต่างรอคอยการทำนาณเวลานี้นะครับจะเห็นได้ว่าหลายพื้นที่เริ่มที่จะทำนากันไปบ้างแล้วนะครับหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับที่สามารถที่จะลงมือทำนาได้ทันทีนะครับมีทั้งหมด 18 จังหวัดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีชัยนาทสระบุรีนครนายกอยุธยาสุพรรณบุรีรวมถึงนครปฐมและกรุงเทพมหานครนะครับส่วนพื้นที่ที่ต้องใจเย็นๆนะครับนั่นก็คือพื้นที่ของลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่อยู่ในพื้นที่ดอนครับทั้งหมด 22 จังหวัดครับยังคงต้องรอสัญญาณจากกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมชลประทานนะครับที่จะให้เริ่มทำนาได้นั่นก็คือในช่วงของกลางเดือนกรกฎาคมนี้ครับในช่วงของฤดูฝนปีนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องจับตานั่นก็คือปรากฏการณ์ลานินญาที่ในปีนี้อาจจะทำให้ฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็เป็นปริมาณที่มากรวมถึงกรมชลประทานจะมีแผนในการบริหารจัดการหรือว่าเตรียมรองรับไว้อย่างไรไปติดตามการประเมินจากอธิบดีครับ
ทานก็เป็นกังวลนะครับตามข้อมูลที่มีสำนักการคาดการณ์ด้านภูมิอากาศต่างๆก็พูดว่าปลายฤดูฝนของไทยปีนี้ฝนจะตกมาก
ครับ
นะครับกรมชลประทานนะครับเฝ้าจับตาดูอยู่นะครับเรามีการนะครับจะต้องทดสอบการระบายน้ำในช่วงแรกก็คือ หนึ่งเรื่องของเครื่องสูบน้ำนะครับเลยต้องให้มีประสิทธิภาพพร้อมที่จะทำงานสองเส้นทางการระบายน้ำเรามีแผนการที่จะต้องกำจัดวัชพืชต่อเนื่องเลยนี้อันที่สามเราจะต้องคอยดูฝนที่ตกท้ายเขื่อน
ครับ ครับ
นะครับในกรณีที่ตกมากเนี่ยเรานะครับต้องเร่งการระบายน้ำออกไปในช่วงแรกให้ได้ไม่ให้มีเกิดน้ำสะสมในพื้นที่นะครับในส่วนนี้เรามีการวางแผนที่ต้องทำความเข้าใจทั้งกับเจ้าหน้าที่ของเราเองนะครับแล้วก็จะต้องคอยประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรด้วย
ขณะที่สภาพอากาศในปัจจุบันยังคงต้องจับตาลมทางด้านมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมบริเวณของอ่าวไทยบริเวณของพื้นที่ทางภาคใต้อย่างต่อเนื่องลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักในบริเวณของพื้นที่ทางภาคใต้และบริเวณของพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านฝั่งตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีครับพื้นที่ทางภาคอีสานวันนี้จะมีฝนที่ตกลงมามากนะครับไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับสกลนครด้านตะวันตกครับปราจีนบุรีฉะเชิงเทรารวมถึงจังหวัดสระแก้วและบริเวณของพื้นที่จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีนะครับต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดครับส่วนพื้นที่ทะเลทางฝั่งอันดามันช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวทางทะเลหรือว่ากิจกรรมกลางทะเลนะครับเพราะว่าในพื้นที่นี้ยังคงมีคลื่นสูงครับแล้วก็จะเผชิญไปจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ครับคลื่นบริเวณของอันดามันนั้นจะสูงถึง 3-4 เมตรบริเวณที่มีฝนตกโอกาสสูงถึง 5 เมตรนะครับส่วนบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกนั้นนะครับจันทบุรีและบริเวณของจังหวัดตราดยังคงต้องเฝ้าระวังคลื่นด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าจะสูง 2 เมตรขึ้นไปนะครับปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับภาคเหนือมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียสภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า 2 เมตรภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่กรุงเทพมหานครฝน40%ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ยังมีฝนมากกว่าพื้นที่อื่นๆนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ